สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีน่าน วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโครงการทหารพันธุ์ดีน่านฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านทอดพระเนตรการดำเนินการของโครงการ พื้นที่จังหวัดน่านมีประชากรหลากหลายชาติพันธุ์และชนเผ่าส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมและใช้สารเคมีทำให้มีสารเคมีตกค้าง มณฑลทหารบกที่สามสิบแปดได้น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาดำเนินโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ฐานปฏิบัติการแสงเพ็ญพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ ไร่เพื่อให้กำลังพลและทหารกองประจำการที่มีความสนใจการเกษตรได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลดประจำการจากพระราชทานเมล็ดพันธุ์ให้นำกลับไปปลูกที่บ้านมีผักปลอดภัยบริโภคในครัวเรือนหากมีผลผลิตมากสามารถจำหน่ายเป็นรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนมีหน่วยทหารดำเนินการสี่หน่วยได้แก่มณฑลทหารบกที่สามสิบแปดกรมทหารพรานที่สามสิบสองกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองและกองพันทหารม้าที่สิบห้ากรมทหารม้าที่สอง กิจกรรมหลักสามด้านได้แก่การเกษตรประมงและปศุสัตว์แต่ละกิจกรรมประสบผลสำเร็จด้วยดีอาทิด้านปศุสัตว์ผลิตพันธุ์เป็ดและพันธุ์ไก่พระราชทานโดยกองพันทหารม้าที่สิบกรมทหารม้าที่สองผลิตพันธุ์เป็ดบางปะกงตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงการสามารถผลิตพันธุ์เป็ดพระราชทานแก่ราษฎรกว่า สองหมื่น ตัว ปีที่ผ่านมายังได้ผลิตพันธุ์ไก่พันธุ์ประดู่หางดำไก่พันธุ์กระดูกดำไก่พื้นเมืองพันธุ์เหลืองหางขาวและไก่แดงสุราษฎร์ธานีด้วย ด้านการประมงผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนผลิตลูกปลานิลจิลดาแล้วกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนตัวเพาะพันธุ์กบสามสายพันธุ์กบนาจากจังหวัดน่านกบทุ่งกุลาจากจังหวัดสุรินทร์และกบจานนาจากสุราษฎร์ธานีให้เป็นแหล่งโปรตีนแก่ประชาชนในพื้นที่ ด้านการเกษตรปลูกผักปลอดภัยและผักกลางมุ้งนำผลผลิตจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาย่อมเยาและนำไปช่วยเหลือประชาชนผู้ป่วยผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้บริโภคผักที่มีคุณภาพและปลอดภัย ต่อมาได้เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อสำรองไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยผลิตเมล็ดพันธุ์ สิบหก ชนิด ปีที่ผ่านมาผลิตได้เพิ่มอีก ห้า ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งกระเจี๊ยบเขียวแตงกวาและโหระพา สำหรับแหล่งน้ำในโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมชลประทานขุดลอกตะกอนดินของอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มการกักเก็บน้ำคาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเพื่อให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรตลอดทั้งปี นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารพันธุ์ดีร่วมกับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานเข้าไปชักชวนราษฎรในชุมชนเครือข่ายครอบครัวนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและหมู่บ้านในพื้นที่ตะเข็บชายแดนปลูกผักเพื่อบริโภคในครัวเรือนในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และมีพระราชดำริให้นำการปลูกผักปลอดภัยเพื่อบริโภคในครัวเรือนเข้าสู่บ้านของนักเรียนเพื่อให้เด็กๆมีผักรับประทานที่บ้านในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ซึ่งโครงการทหารพันธุ์ดีน่านได้เข้าไปปลูกผักปลอดภัย สิบแปด โรงเรียนใน หก อำเภอได้แก่อำเภอบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างสองแควเวียงสาและภูเพียง เข้าแนะนำและส่งเสริมการปลูกผักปลอดภัยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเพื่อผลิตเป็นอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผลไปยังผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียง จากนั้นได้ขยายผลไปยังชุมชนในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองสี่ชุมชนเป็นการน้อมนำพระราชดำริมาเผยแพร่เข้าสู่ชีวิตประจำวันของราษฎรก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในครอบครัวเป็นความมั่นคงของชุมชนต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดีน่านเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป
ที่นี้ก็ได้ ขยาย ประโยชน์ไปที่ โรงเรียน ซึ่งที่จริงก็เรียกว่า ดีแล้วได้ประโยชน์มากเพราะว่าโรงเรียนนี้ก็ คุณครูบาง ท่านก็อาจจะไม่ได้มี ความรู้มากในเรื่องงานแบบนี้งานเกษตรนี้ก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ให้ เหมือนกับ สุขภาพที่ดีต่อ เด็กนักเรียนด้วยแล้วก็ครูที่ ทำอยู่ก็อาจจะได้ ความรู้แล้วก็นำไป ประกอบอาชีพส่วนตัวได้และใช้สอนนักเรียนได้นี่ก็ยังพูดกับคุณครูว่าที่จริง อย่างงานเกษตรอย่างที่นี่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ให้เป็นให้ความรู้เฉพาะ งาน งานเกษตรเป็น รวม คือเข้าไป เขาก็เรียกว่าบูรณาการกับ วิชาต่างๆได้
จากนั้นพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้แทนหน่วยทหารป้องกันชายแดนด้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้แก่กองกำลังผาเมืองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่สามสิบสอง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษเรื่องโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวเพื่อควบคุมและขจัดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จไปห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวเพื่อควบคุมและขจัดโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยพระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมประชุมในการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้า ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามของการจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากสัตว์สู่คนที่เกิดจากเชื้อไวรัสเรบีสเกิดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด ในปัจจุบันยังคงเป็นโรคที่ไม่มียารักษาให้หายได้ หากผู้ป่วยได้รับเชื้อแล้วไม่รักษาอย่างทันท่วงทีมักจะเสียชีวิตเกือบทุกราย ทั้งนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงห่วงใยในปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญด้านสาธารณสุขของประเทศจึงโปรดให้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวที่บูรณาการการทำงานร่วมกันจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้ แปด ยุทธศาสตร์ทั้งด้านสุขภาพสัตว์สุขภาพคนครอบคลุมการเฝ้าระวังการป้องกันและการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงมาตรการทางกฎหมายตลอดจนการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ของสังคมและการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยและทั่วโลกภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทั้งนี้ภายหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายได้มีการดำเนินมาตรการที่เข้มข้นขึ้นเช่นการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์การทำหมันสุนัขและแมวการจัดการประชากรสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นระบบการปรับปรุงระบบการเฝ้าระวังโรคและการสร้างความมีส่วนร่วมของชุมชน ผลในเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโครงการ ซึ่งแนวทางการดำเนินงานแบบบูรณาการภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน แสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว ในการแก้ปัญหาโรคที่แพร่จากสัตว์มาสู่คน และสามารถเป็นต้นแบบในการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่ประเทศต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างอนาคตที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลพระราชทาน ในการแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สามสิบแปด แห่ง และอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตพร้อมคณะ ในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน การแข่งขันการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อยกระดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อยและรวดเร็ว รางวัลที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ที่ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดีเด่นและผู้แทนสถานศึกษาที่จัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานดีเด่น เข้ารับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการมาเป็นปีที่ หกสิบ แบ่งเป็นรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษาและประเภทสถานศึกษา ซึ่งปีนี้มีนักเรียนนักศึกษาได้รับรางวัล หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน สถานศึกษาได้รับรางวัล หนึ่งร้อยสิบสี่ แห่งและสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี จำนวน สิบเอ็ด แห่ง องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ซึ่งมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและเปิดโอกาสให้ศิลปินไทยได้มีเวทีการสร้างสรรค์ผลงานระดับชาติ ประเภทจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์และสื่อผสม มีผลงานได้รับรางวัลประเภทต่างๆ สิบเอ็ด รางวัล และได้รับคัดเลือกเข้าร่วมแสดง ห้าสิบสี่ ชิ้น อาทิ ประเภทจิตรกรรม ปลดระวางผันแปร ประเภทประติมากรรม ดินน้ำลมไฟก่อเกิดพลังแห่งชีวิตความอุดมสมบูรณ์ ประเภทภาพพิมพ์ ทิสเซล และประเภทสื่อผสม การฝึกฝนเป็นหนทางสู่ศักยภาพที่ไม่สิ้นสุด ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้จนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวัน ยกเว้นวันหยุด วันนักขัตฤกษ์ และนำไปจัดแสดงณสถาบันศิลปะในส่วนภูมิภาคต่อไป ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทาน และจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทาน ห้าร้อย ชุด กระเป๋ายาพระราชทาน สองร้อย ใบ และกระเป๋านักเรียน ห้าร้อย ใบ แก่ผู้ประสบอุทกภัย พร้อมจัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจสุขภาพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลฟ้าห้าม อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลตามอาการ สี่ ราย จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้าน และมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง สาม ราย ยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จบ